สวัสดีครับ ผมจ๊อบจากบริษัท CJ Safety นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานอย่างแรก ๆ ของตัว FIRSTCOM FC168 นะครับ จะสังเกตจากหน้าจอนะครับ ตอนนี้ของตัว FirstCom จะมี Standby อยู่ 2 ช่อง ก็คือช่องบนจะเป็น 006 ช่องล่างที่เป็น B จะ 001 ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ตัวเบนิสันนะครับ ช่อง 1ฮัลโหล2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล1 2 3 4 5 แล้วก็ Echo ช่อง 6ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เห็นไหมครับ มันจะรับฟังได้ 2 ช่องเลย วิธีการใช้งานง่ายๆของตัวนี้หรือของตัวที่เป็น Standby 2 ช่องทุกยี่ห้อนะครับ สิ่งที่ทำอันดับแรกเลยที่สมควรจะทำเป็นอย่างยิ่งก็คือ ตั้งช่อง A ช่อง B ให้เป็นช่องเดียวกันทำดังนี้นะครับ สมมุติเราอยากได้ช่อง 125 เราเลือกช่อง 125 อันนี้เราเลือกที่ช่องหลักก่อนนะครับ แล้วก็กด AB มันจะลงไปที่ B นะครับ ก็เลือกช่อง 125 ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราจะ standby ช่องเดียวนะครับ จะไม่มีคลื่นแทรกง่ายๆ เราเข้าโทนไปแล้วก็จะไม่มีช่องอื่นมาแทรกเรานะครับ ทุกครั้งนะครับที่มีวิทยุ 2 ความถี่ standby 2 ความถี่อย่างนี้ ให้ทำอย่างนี้นะครับ จะทำให้ท่านใช้งานได้ง่ายขึ้นและดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ